ตัมมังกรมุตตมังสักกจังธัมโม โสตโพ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา ปรณาถึงสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาเพิ่มพูนกุศลบารมีแด่เหล่าท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุรคติการ เป็นวันพุธที่ 7 ตุลาคม พุทธศักราช 2563 คณะกรรมการเจ้าภาพคณะกรรมการดำเนินงาน ภายในก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์ เจ้าอาวาสวัดมหาชัยอารามหลวง เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธาน มีรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามทั้งสองรูปเป็นรองประธานกรรมการ มีพระสังฆาธิการ ในเขตปกครองคณะสงฆ์ ในจังหวัดมหาสารคาม มาร่วมเป็นคณะกรรมการ ภายนอกก็มีบรรดาญาติโยม ที่เป็นหลักก็คือลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะใภ้ ญาติพี่น้องทั้งหลาย ได้มาปรารภถึงการบำเพ็ญบุญกุศล ทางพุทธศาสนาเรียกว่า เป็นการบำเพ็ญทักษิณานุปทาน เป็นการบำเพ็ญทักษิณานุปทาน ทักษิณานุปทานนี้ แปลว่าเป็นการตามเพิ่มให้ซึ่งบุญกุศลคุณงามความดี แก่ผู้ที่ละจากโลกนี้ไป อาศัยพุทธศาสนาสุภาษิตว่า อัตถาสิเมอากาสิเม ยาติมิตตาสขาจะเมเปตานัง ทักขินังทัชชาปุเปกตมุสระ แปลเป็นไทยด้านความว่า เมื่อบุคคลบรรลุถึงคุณงามความดีที่ท่านทำไว้ในการก่อน มีบุคคลห้าจำพวก พวกที่หนึ่งอาตาสิเม แปลว่าผู้นี้ได้ให้สิ่งนี้แก่เรา พวกที่สองอากาสิเมผู้นี้ได้ทำอุปการะต่างๆต่อเรา พวกที่สามญาติเมผู้นี้เป็นญาติของเรา พวกที่สี่มิตตาเมผู้นี้เป็นมิตรของเรา พวกที่ห้าสขาเมผู้นี้เป็นเพื่อนของเรา เปตานังทักขินังทัชชา พึงให้ทักษิณา เปตานังแก่บุคคลที่ละจากโลกนี้ไปแล้วแต่ในงานนี้ก็คือ คุณแม่สาอุทัยสาซึ่งเป็นมารดาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพสิทธาจารย์ อายุ 96 ปี ไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดา เป็นคนที่มีอายุยืนยาว ต่อไป อีกหลายปีคิดว่าจะไม่มีคนที่มีอายุยืนยาวถึงขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ท่านล่วงลับดับขันไปเปตานังทักขินังทัชชา พึงให้ทักษิณา ทักษิณาก็แปลว่าบุญกุศลคุณงามความดี เปตานังหมายความว่าผู้ที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เท่าที่ทราบในการบำเพ็ญบุญกุศล ในครั้งนี้คืนนี้เป็นคืนที่7ในการนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ได้มาสวดพระอภิธรรม สวดอภิธรรม7คัมภีร์ หลวงพ่อก็ถามอยู่เรื่อยในการสวดพระอภิธรรมเพราะว่า ในการบำเพ็ญบุญกุศลสวดอภิธรรมนั้น จะมีลักษณะแตกต่างกัน หลายสถานที่หรือหลายจังหวัดก็ว่าได้ ในการสวดอภิธรรมบำเพ็ญบุญกุศลศพ มีลักษณะแตกต่างกัน ความจริงถ้าจะเอาตามหลักคำสอนในทางพุทธศาสนา ในการสวดอภิธรรมนี้ก็คือ สวดพระอภิธรรม7คัมภีร์ อันที่สองก็คือสวดพระอภิธรรมมัตตสังฆา เคยแปลให้ บรรดาพระภิกษุสามเณรทายกทายิกาได้ทราบ อภิธรรมมัตตสังคหะแปลว่าธรรมที่สงเคราะห์เข้ากับพระอภิธรรม สวดเป็นภาษา เป็นตำนองสารพันยะที่ปุรมาจารย์ตั้งแต่งขึ้นมา ภายหลัง ตอนหลังมานี้บรรดาญาติโยมจะมีเวลาในการบำเพ็ญบุญกุศลศพ ส่วนมากก็ไปสวดอภิธรรมมัตตสังคหะ เพียงเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่ฟังแล้วเนี่ย ไพเราะสนอโสต ความจริงก็ น่าจะรักษาของเก่าไว้ ได้ทราบว่าวันนี้ก็สวดอภิธรรม7คัมภีร์ หลวงพ่อเคยสังเกตขอโทษ ในการสวดสองประการนี้ สวดอภิธรรม7คัมภีร์7สูตร ใช้เวลาไม่นาน ถ้าสวดเร็วๆหน่อยก็ใช้เวลาไม่เกิน10 นาที แต่ว่าถ้าสวดสังฆานี้บางทีใช้เวลาเกือบชั่วโมงก็มี ลักษณะแตกต่างกัน ญาติโยมก็เข้าใจว่าเมื่อสวด ไพเราะสนอโสต ก็จะได้บุญได้กุศลมากคิดว่าอย่างนั้นความจริงในการสวดสองประการนี้ถ้าจะพูดแล้วก็ได้บุญเท่ากัน แต่ถ้าตั้งอกตั้งใจฟังจิตใจมีความสงบส่งกระแสจิตให้ไปตามในการสวดได้บุญ แต่ว่าไม่ได้กุศล พูดให้บรรดาญาติโยมได้ฟังอยู่ตลอด กุศลนี่แปลว่าผู้ฉลาด กุศโลนี่แปลว่าผู้ฉลาด เคยบอกอยู่ประจำฉลาดเคยยังคือพวกปึกนี่นะมันจะเข้าใจง่ายมันหรอก เพราะฉะนั้นเวลาพระสงฆ์มาสวดนี่ก็นิยมสวด7คัมภีร์ ไม่นิยมสวดสังฆหะที่จะเป็นประโยชน์จริงๆอภิธรรม7คัมภีร์ก็ดี สังขารก็ดี รวมแล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้ที่เสียชีวิตแต่อย่างคุณยายคุณแม่ สาวอุทัยสาอายุ97 ปี 97 ปี ก็มาสวดอภิธรรมก็ปรารภ ถึงเรื่องอัตภาพร่างกายสังขารแต่กล่าวถึงจิตบ้าง ถึงรูปบ้าง ถึงจิตบ้างเจตสิกบ้างนิพพานบ้าง ถึงจะสวดนานเท่าไหร่ก็ตามก็รวมอยู่ในรูปจิต เจตสิกนิพพาน รวมลงอยู่ในอนิจจังทุกขังอนัตตา เพราะฉะนั้น การที่พวกเราได้มีโอกาส มาร่วมบำเพ็ญบุญกุศลหลายอย่างนี้มีคำว่าบุญและกุศลด้วย ญาติโยมจำไม่ดี แต่บุญกุศลด้วยเพราะฉะนั้นท่านผู้รู้ท่านจึงได้กล่าวสอนใจพวกเราว่า เวลามีงานศพ มีหลักหรือมีจุดประสงค์อยู่4ประการอันนี้ญาติโยมจำไว้ หนึ่งมาบอกความเป็นญาติ มาบอกความเป็นญาติ สองมาประกาศเกียรติคุณ มาประกาศเกียรติคุณสามเกื้อกูลศาสนา สี่พิจารณาสัจธรรมมีหลักอยู่4ประการ โดยในบทติโลกุตสูตรที่พระสงฆ์สวดแทบจะทุกครั้งก็ว่าได้ ในการสวดจุดประสงค์ของการบำเพ็ญบุญกุศล โสยาติธัมโมจะอายังนิทัตติโต แปลว่าญาติธรรมได้แสดงออกแล้วในวันนี้ สองเปตานปูชาจกตารารา เป็นการบูชาอย่างยิ่งต่อบุคคลที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว มีพวงหรีดมีดอกไม้สักการะบูชา เป็นจำนวนมากอันนั้นเป็นสื่อที่ หมายความว่าเรามีความเคารพนับถือ บูชาเป็นภาษาบาลีแปลว่านับถือ เราได้บูชาคุณงามความดีของคุณแม่ สาวอุทัยสา สามพลันจากวิปุลมนุปตินัง แปลว่าเป็นการเพิ่มให้ซึ่งกำลังแก่พระภิกษุสงฆ์นักบวชในทางพุทธศาสนา สี่ตุเมหิบุญญังปัจจุตังรับประกาศ บุญมิใช่น้อยท่านทั้งหลายขนขวายแล้วในวันนี้เพราะฉะนั้นการที่บรรดาญาติโยมทั้งหลายมาอธิบายโดยย่อๆเพราะว่ามีเวลาจำกัดบอกแล้วหลวงพ่อมาเทศน์วันนี้ถูกกดดันตอนที่แรกแล้ว หลายเทียแล้ววันเนาะขึ้นยากกูมากตั้ง10 นาที15 นาทีว่าหลวงพ่อเลยบอกฟังเมื่อกี้นี่เนาะเทศมีโอกาสได้ไปกล่าว ธรรมิกถาที่ หอประชุมกาญจนาภิเษก งานศพหลวงปู่คูณหลวงพ่อไปบอก วันนั้น พระที่นิมนต์มากล่าวธรรมะไม่มา วิทยากรก็เลยมาบอกหลวงพ่อ หลวงพ่อ15 นาทีเด้อมานะ ตายซื่อๆที่เทศกันเนาะ15 นาทีกันเนาะ ดังยุรนเตะหลวงพ่อ12 นาทีเด้อมานะ นั่งอยู่นั่นเติบ10 นาที บัดสุดท้าย8 นาทีได้หลวงพ่อมานะ บัดแม่เล็กน้อยที่รู้จักกันมาเนี่ย มาบอกหลวงพ่อว่า8 นาทีหลวงพ่อก็เลยว่าคุณจะมากดดันกูคักหลายสุดหรอก บอกคนใดกูสิบอกนี่ละสนองกูหยอกเล็กน้อย สรุปแล้วหลวงพ่อบอก55 นาทีกินลงเพราะว่ากูยึดไม้ได้แล้วประมาณนี้นะ แต่มันเลยเป็นลักษณะที่บอกยากๆที่บอกมานี่ก็ได้วันนั้น แสดงออกถึงความเป็นญาติ แสดงออกถึงความเป็นญาติ บรรดาพระสังฆาธิการ มาจากทั่วประเทศก็ว่าได้อาตมาก็มีโอกาสได้มาร่วมตั้งแต่วันแรกอันนี้เป็นครั้งที่สอง บรรดาญาติโยมทุกคนนี่ก็เช่นเดียวกัน แต่บางคนก็มาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ มาแสดงออกถึงความเป็นญาติ อธิบายโดยย่อๆว่าญาติญาตินี่แปลว่าคนที่รู้จักกัน คนที่รู้จักกันคือญาติ ญาติมีอยู่สองประเภทหนึ่งญาติโดยสายโลหิตนามสกุลเดียวกัน นามสกุลอุทัยสา อยู่แห่งหนตำบลใดก็ตามเป็นญาติโดยสายโลหิต สองญาติโดยธรรม ญาติโดยธรรมก็คือคนที่ร่วมงานร่วมการกันอย่างอดีตผู้ว่าของเรา แต่ก็เคยมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม แต่มาคุ้นเคยในร่วมการร่วมงานบริหารประเทศชาติบ้านเมืองมาร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคุณพระเทพประสิทธาจารย์ พวกนี้เป็นญาติโดยธรรม ถามว่าญาติโดยธรรมนี้มีความสำคัญอย่างไร พุทธศาสนาพุทธเจ้าก็ตรัสว่ายาตกานันจะสังฆโห เอตัมมังกมุตตมัง แปลว่าการสงเคราะห์ญาติเป็นมงคล เป็นมงคลแต่ที่มาที่เขาเรียกมาประกาศจะมาบอกเรื่องอะไร ก็ต้องเรียกว่าพ่อใหญ่เป็นอะไร เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเนี่ย การสงเคราะห์ญาติเป็นมงคล พูดย่อๆว่าสงเคราะห์ในเวลาใด สงเคราะห์ในเวลาสามต่อญาติโยมจำไว้หนึ่งเวลายากจน สองเวลายากเจ็บ สามเวลายากจาก คุณยาย สาวอุทัยสานี้จากไป เราก็มาแสดงออกถึงความเป็นญาติในวาระสุดท้าย สงเคราะห์ในเวลายากจนแต่บางทีความจนความมั่งมีสีสุขมันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้ไม่มีแต่เพราะฉะนั้นบางทีเรามีญาติเป็นคนยากคนจนขาดแคลนทุนทรัพย์อะไรต่างๆเราก็ให้การช่วยเหลือสงเคราะห์ญาติ สองเวลายากเจ็บ เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น จำเป็นอย่างไรทุกคนก็ต้องเป็นอย่างนี้แต่ญาติโยมจำเอาไว้เลย แต่ทุกคนยังไม่ป่วยในขณะนี้ต่อไปก็จะเป็นเหมือนอย่าง คุณยายสาเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งที่จะทำให้อายุยืนยาวไปอีกก็คือการให้กำลังใจ เราไปสงเคราะห์ญาติ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปให้กำลังใจจะมีอายุยืนยาวต่อไปอันนี้สำคัญเช่นว่า ญาติของเราเจ็บไข้ได้ป่วยไปนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ลำพังหมอจะไปเยียวยารักษาบางคนก็หายบางคนก็ไม่หาย แต่ถ้าอาศัยกำลังใจจากญาติ แต่ถ้าพระสงฆ์อาพาธญาติโยมก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจ ถ้าญาติโยมเคยอุปถัมภ์ค้ำจุน พระสงฆ์ก็ไปเยี่ยมให้กำลังใจ อันนี้ก็จะสามารถทำให้อายุยืนยาวไปได้ หลวงพ่อเคยวิเคราะห์อยู่ ในการไปสงเคราะห์ญาติที่เจ็บไข้ได้ป่วยนี้ มีอยู่สองลักษณะสองอย่างหนึ่งไปเยี่ยมเพื่อจะให้ คนไข้หายเร็ว สองไปเยี่ยมเพื่อจะให้คนไข้ตายเร็วสองอย่างไปถึงโยมจะไปได้ไง ก็เป็นไปเยี่ยมมันจะขึ้นมาไปได้ไง หนึ่งไป เยี่ยมให้คนไข้หายเร็วคืออะไร พูดแต่เรื่องมันดีๆโยมจำไว้ เราสิบ่ได้ยินหรือเราได้ยินเราเป็นอะไรกระซังเราแต่สิร่างกายความโซ่เบิ่งแล้วจะบ่เป็นไปรอดกระซัง ให้บอกแต่แนวดีๆโอ้ยเป็นจังซี่ ไอ้บ่เป็นหยังหรอกผิวพรรณพรรณาสดใสอยู่เดี๋ยวก็กลับบ้านหรอกนะ ดีที่สุดพวกเราศาสนาพราหมณ์กับพุทธผสมกัน มีฝ่ายผูกแขนกับไปจมคาถาใส่ ไม่ออกซึ่งบอก เอาไป ข้าวเดียวซื้อหมอกบอก อันนี้หายเร็ว สองทำให้ญาติตายเร็วก็บ่เป็น คนป่วยกะหูได้ยินอยู่แต่ว่าตายกับบ่เงินมือเรียนเลยมันหลานเนาะ แม่ออกก็ไปยืนอยู่ไกลๆขาคนป่วยโอ้ยเป็นจังซี่บ่ไหวแล้ว เอาไปตายบ้านเฮาซาพะนะ มันสิไหวจังได